สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้จะเป็น episode พิเศษเนาะคือตอนแรกผมบอกไว้ว่าจะลงหอร้อยใช่ไหมแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวทำ episode คั่นสักหน่อยเป็น หกจุดห้า แล้วกันเออว่าจะมาทำตัวละครนะครับซึ่งตัวละครที่ผมจะทำเพิ่มเติมเพื่อลงหอร้อยให้ผ่านเนี่ยมีอยู่สามตัวด้วยกันนะครับนั่นก็คือเจ้าอินุไฟกริฟฟอนไฟนินจาไฟสองดาวเนี่ยเอาออกมากินให้หมดเลยนะแล้วก็หาสองดาวให้เดวิลมอนกินมันกินได้จากในนั้นอยู่แล้วแหละแต่ผมว่าเอาออกมาเลยมันง่ายกว่านะ เก้าสิบแล้วก็ตัวละครที่เปิดได้มาจากคลิปเปิด scroll ใช่ไหมที่มันเป็นตัวดาวปลอมเนี่ยผมก็จะเอาออกมาให้กินให้หมดเลยนะครับเก็บไว้ก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรหรอก ตัวนี้อาจจะมีฟิวชั่นใช่ไหม เออตัวนี้เก็บได้นะเผื่อว่าจะฟิวชั่นแพนด้าไฟในอนาคตโอเคประมาณนี้ แล้วก็ไล่กินเลยครับแดกไปให้หมดพวกเองเกิดมาเพื่อเป็นอาหารของเรนโบว์มอน แดก โอ้น่าสงสารอ่าสามดาวก็ให้สามดาวกิน คือถ้าเกิดว่าฟาร์มพวกไคลอสมาเยอะเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องไปฟาร์ม monster สามดาว max อะไรเลยนะเพราะว่ามันให้เยอะมากจริงๆในการฟาร์มไคลอสเนี่ยได้ทั้ง rune แล้วก็ได้ทั้ง monster อ่านี่ครับมีพอดีเลยนะอันนี้คือไม่ได้ฟาร์มเลยนะได้มาจากเกมล้วนๆเลยเราขึ้นเจ้าตัวนี้ก่อน ปึ๊บ อ่า อ่านี่ครั้งแรกนะครับโอ้โหเสียไม่ได้ไอ้นั่นว่ะตอนแรกผมคิดว่าจะได้คูณสองอะเนี่ยยังไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี คูณสองโคตรแย่เลยฮะโอ้ขึ้นหกดาวมาเอา อี เอ็กซ์ พี คูณสองไปฟาร์มอะไรอย่างงี้เอ้าไม่ใช่ผิดแผน <laughs> อย่างนี้ผิดแผนนะโอเคทุกคนครับ นี่เมื่อกี้ที่เราขึ้นหกดาวไปใช่ไหมมันบอกว่ายินดีด้วยคุณได้หกดาวที่เป็น monster อ่า evolution ของธาตุไฟครั้งแรก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขึ้นหกดาวที่เป็นไฟ monster evolution ตัวที่สองเนี่ยผมน่าจะได้คูณสองอะนะครับซึ่งผมอยากได้คูณสองมากตอนนี้คือแบบเกมแม่งโคตรแย่เลยครั้งแรกไม่ยอมให้คูณสองนะเดี๋ยวลองดูกันว่าขึ้นหกดาวครั้งที่สองเนี่ยเราจะได้ไหมอ่ะอย่างอินุไฟมันก็เป็น evolution ของธาตุไฟขั้นสองเช่นกันนะครับอ่ะลองดูกันว่าขึ้นหกดาวตัวนี้เนี่ย จะได้คูณสองไหมคือผมกำลังชั่งใจอยู่ไงว่าจะเสียคริสตัลซื้อคูณสองดีไหมอะครับผมก็ไปกิน monster มาเรียบร้อยแล้วนะได้ห้าดาวตัวที่สองเป็นที่เรียบร้อยโดยไม่ได้ไปฟาร์มเลยนะอันนี้คือกินจากทรัพยากรที่มีล้วนๆเลยมาดูกันได้ไหมคูณสองโอเคครับผมได้คูณสองแล้วเกมนี้เนี่ย อี เอ็กซ์ พี คูณสองมันใช้ในการฟาร์มมอนไงคือถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ไม่คุ้มที่จะฟาร์มนะฮะแต่ผมก็แปลกใจจังว่าทำไม อีโวครั้งแรกเขาไม่ให้คูณสองวะแต่ทั้งที่คูณสองมันสำคัญกับผู้เล่นใหม่มากๆในขณะที่แบบคนที่แบบเอ่อเล่นมาสักพักแล้วแม่งก็ไม่ต้องการคูณสองแล้วไอ้ที่ต้องการจริงๆคือการ อีโวครั้งแรกเนี่ยดันเสือกไม่ให้นะฮะอย่างน่างง โอเคทุกคนผมไปดูใน ไอ ดี มาแล้วนะว่าทรัพยากรตอนนี้เนี่ย เออไม่คุ้มค่าที่จะกินแล้วตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มแล้วอ่ะกดคูณสองเลยปุ๊บแล้วก็จะไปฟาร์มกันกินพวก Rainbowmon ที่สามดาวที่ได้มาแต่ผมว่าไม่คุ้มนะผมอยากเก็บไว้ก่อนเออผู้เล่นใหม่เนี่ยมันสำคัญจริงๆเอาไว้ใช้ในการขึ้นอย่างเมื่อกี้เนี่ยคือผมคิดว่าทั้งชีวิตของปลาเผาเนี่ยไม่จำเป็นต้องฟาร์ม monster สามดาว max อีกแล้วนะผมรู้สึกว่าฟาร์มแค่ golem บี สิบสอง หรือว่าไคลอส บี สิบสอง ดันอื่นๆเนี่ยก็ได้เจ้า Rainbowmon มาเพียงพอต่อการปั้น monster แล้วอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณใช้จนหมดคุณก็อย่าเพิ่งปั้นก็ได้นะฟาร์มไคลอสก่อน <laughs> ให้มันมีพอที่จะขึ้น monster น่าจะคุ้มกว่านะเพราะว่าการฟาร์มไคลอสเนี่ยมันได้ทั้ง rune ทั้งเงินทั้ง monster นะครับคือเหมือนเป็นการปั้น monster ทางอ้อมนะไอการได้ Rainbowmon มาเนี่ยคืออันนี้มันก็ได้แค่เลเวลกับเงินนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้ rune ไงเออฟาร์มไคลอสมันคุ้มกว่าเนาะกระโดดไปตอนที่เลเวล max เลยละกันโอเค max แล้วแต่เดี๋ยวก็ต้องไปฟาร์มห้าดาวอีกอยู่ดีนะเดวิลมอนสี่ดาวสี่ตัวอ่ะตัวที่หนึ่งก็เลือกเลือกกินเอาไม่ให้แบบกินแบบเฉลี่ยเฉลี่ยนะเปิดได้มาเยอะเนี่ยก็เลือกกินเฉลี่ยได้นะตัวที่สามแล้วอย่าไปกินหมดละเผื่อว่าในอนาคตจะได้ใช้นะปึ๊บอ่ะสักห้าตัวกำลังดีชึบอ่ะอีกตัวนึงไอ้ธาตุน้ำเนี่ยฟาร์มมาเยอะมากนะเพราะงั้นกินไปได้เลย <laughs> มีมีให้กินเพียบบอกเลยกินตัวนี้หนึ่งสองสามสี่ชึบมีสตินะคือตอนกินเนี่ยต้องมีสติพอตัวเลยถ้าเกิดแบบกดผิดเนี่ยชิบหายแล้วไปกินตัวห้าดาวเฮ้ยห้าดาวมันล็อกอยู่แล้วบ่โอเคฟาร์มต่อเมื่อกี้ไปดูมาเดี๋ยวผมต้องมาฟาร์มต่อนะคือผมยังเหลือ monster ที่ต้องฟาร์มอีกก็คือ monster สี่ดาว max ห้าตัวนะฮะเพราะตอนนี้ผมยังไม่มีนะแล้วที่เหลือเนี่ยใช้เดวิมอนกินได้หมดเลยปั้นเจ้าตัวนี้ละกันนะครับเจ้าหมาในหมาในไฟเป็นสี่ดาว max ห้าตัวไปเลยอ่าครบทั้งหมดห้าตัวแล้วหลังจากนี้ผมก็จะไปฟาร์มต่อเนาะเออแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยที่ผมฟาร์มผมใช้ยืมตัวเพิ่มได้นะคือยืมได้สิบครั้งเลยนะอ่าคนนึงอ่ะได้สิบเซตแล้วก็มันได้เต็มที่ที่ห้าสิบใช่ไหมเพราะงั้นคุณจะสามารถยืมเพื่อนได้ห้าคนแล้วก็ห้าสิบครั้งนั่นเองนะโอนี้น้ำเนี่ยโหดมากเมื่อกี้โคตรแรงนะฮะคือมันใช้ ulti ใส่บอสทีเดียวตายอ่ะปกติเนี่ยมันเอาบอสไม่ตายนะตัวฟาพาฟาร์มที่ผมเคยเล่นมาแต่อย่างโอนี้น้ำเนี่ยโอ้โหเอาตายเลยเอาเดี๋ยวลองดู ห้องบอสแต่มันต้องเก็บ stack ไงแต่มันเนี่ย แต่ ข้อเสียคือตระกูลโอนี้มันใช้ skill โง่ฮะ อ่ะลองดูรอบนี้มันจะฉลาดไหมถ้าฉลาดเนี่ยมันจะหายหมดเลยนะมันจะหายดู เอาเหลือนิดนึงเอาโถเอ้ยทำไมเอง <laughs> เมื่อกี้เพิ่งโอ้โหทำไมไม่เป็นไปตามที่พูดฟลา ตูบอกว่าเองแรงมากแต่เองตีบอสไม่ตายตอน on air ได้นะ what the fuck แม่ที่ตอนที่ตรูดูเนี่ยเองเนี่ย damage แรง โอเคครับก็แค่นี้แหละมันก็เป็นแค่ตัวพาฟาร์มอะเนาะ อ่ะเจอกันตอนที่ผมฟาร์มเสร็จเลยละกัน โอเค level max เป็นที่เรียบร้อย มาเข้าสู่โค้งสุดท้ายของคลิปกันแล้ว นะครับนั่นก็คือการทำนินไฟขึ้นหกดาวนั่นเองมาคำนวณกันก่อนเนาะก็เราต้องการ monster สี่ดาว สี่ ห้า ยี่สิบตัวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องทำ rainbow mon สามดาว max ทั้งหมดยี่สิบตัวนั่นเองนะอ่ะแค่เอาเอาออกมาก่อนเลยเอาตอนนี้มีอยู่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบแน่มีครบนะยี่สิบคูณสาม หกสิบตัวเราต้องการ monster สามดาวปกติหกสิบตัว ห้าเก้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าห้า ห้าสี่อ่ะเพราะงั้นเราต้องหา monster สามดาวจากในคลังมาอีกห้าสิบสี่ตัวนะฮะหนึ่ง สอง สาม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าจำสี่จำห้าจำหกจำเจ็ดจำแปดห้าเอ็ดห้าสอง ห้าสิบสองเอ้ยห้าสิบสี่ป่ะผมจำไม่ได้อีกสองตัว อ่าห้าสามห้าสี่ครบนะครับ ปึ๊บแน่ตอนนี้ที่เหลือเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะ นี่คือเป็น monster ที่เราจะใช้ในการกินขึ้นหกดาวทั้งหมดเลยนะโอ้โหอย่างเยอะโอเคมา เรามาไล่กินสามดาว max กันปาบไอ้ตรงมุมล่างขวาเนี่ยผมต้องกดดีๆมากๆเลยนะเพราะมันมีปุ่มลับอยู่กับปุ่มแบบล่องหนที่คุณมองไม่เห็นนะแต่มีผมคนเดียวที่มองเห็น <laughs> มันคือปุ่มกดหยุด record ยังไงล่ะมันมาอยู่ตรงนี้นะตรงปุ่มที่ผมกดเนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยอ่ะต้องมีสติดีๆนะการกินมอนเกมนี้เนี่ยอันตรายมากถ้าเกิดว่ากดผิดเนี่ยมันจะเสียดายเอานะเผลอกิน monster สี่ดาวที่ up level max แล้วหรือว่าเผลอกินตัวที่แบบปั้นไว้แล้วอะไรเงี้ยคือคือต้องไปปั้นใหม่เออประสบการณ์ที่ผมนึกออกเลยคือผมกินเจ้า อะไรนะเงือกครับผมกินเงือกแสงไม่ใช่ผมไม่ใช่เงือกแสงผมกินเงือกน้ำที่ skill เต็มแล้วแล้วเอาให้เงือกแสงกินฮะมันทำให้ผมต้องไปปั้นเงือกน้ำตัวที่สองมาทั้งที่แบบอุตส่าห์ up skill แล้วไอ้เงือกน้ำอะฮะก็เรียบร้อยคุยเพลินเลยตอนนี้เราก็ได้ monster สี่ดาว max เป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่าจากการคำนวณไม่ผิดพลาดประการใดเนี่ย monster เรนโบว์มอนทั้งหมดนี้ผมจะสามารถขึ้นได้หมดแล้วนะครับอ่ะมาลองดูกัน สี่ตัวหนึ่ง ห้าดาวตัวที่สอง ปึ๊บ ห้าดาวตัวที่สาม ปึ๊บ ห้าดาวตัวที่ สี่ และห้าดาวตัวสุดท้าย ห้าดาวตัวที่ห้าและขึ้นนินจาไฟหกดาว ไปเลย ทาดาเราก็ได้นินจาไฟหกดาวมาเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บโอเคแล้วก็ได้คูณคูณสองมาอีกหนึ่งนะเอาไว้ฟาร์มนอกรอบแล้วกันเนาะในส่วนของการที่ว่าทำไมผมถึงปั้นหกดาวสามตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปพูดในทีในคลิปหน้าเนาะเพราะคลิปนี้เนี่ยผมก็แค่จะมาแชร์กระบวนการขึ้นหกดาวที่ผมมองว่าคุ้มค่าที่สุดนะเออก็อย่างที่ได้เห็นในคลิปนี้เลยก็คือผมฟาร์มเวลแค่ monster ตัวที่เราจะปั้นนะฮะแล้วก็ อาจจะมี monster สี่ดาว max ห้าตัวเนาะแต่ว่าที่ผมจะไม่ฟาร์มเลยก็คือ monster สามดาว max monster สองดาว max monster หนึ่งดาว max อะไรนี้นะครับเพราะว่าผมใช้ อ่าเรนโบว์มอนจากการฟาร์มไครอสมาเป็นเดือนๆนะ ไม่รู้ถึงเดือนหรือเปล่านะแต่นานมากคือไม่ต้องรีบปั้นมอนก็ได้เล่นอย่างนี้แหละนะผมว่าคุ้มค่าสุดแล้วแล้ว rune เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะไปใส่อีกทีนะครับแล้วมาลุ้นกัน นะครับว่าคลิปหน้าเนี่ย monster สามตัวนี้เนี่ยจะมี rune แบบไหนนะครับเดี๋ยวผมขอไปทำมาก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาอธิบายกันนะครับว่าผมทำ rune ได้ประมาณไหนแล้วทำไมถึงทำ rune แบบนั้นนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วย และสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ กดทำไม